สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำนะคะ pasta นะคะ ซอสครีมนะคะอุปกรณ์เราก็จะมี cooking cream นะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกไก่หรือว่าหมูก็ได้นะคะแล้วแต่ว่ามีที่บ้านนะคะเอาง่ายๆแล้วก็หอมแดงสับนะคะ แล้วก็คนอนะคะคนอผงนะคะรสดีของเรานะคะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีไข่1ใบ แล้วก็ fine herb นะคะที่หน่อยใช้ไปสำหรับกุ้งทอดนะคะวันนั้นเกลือนะคะพริกไทยค่ะปลาค่ะแล้วก็จะมีเนยด้วยนะคะสำหรับผัด หอมแดงนะคะปลาค่ะเราไปรับชมกันนะคะว่าทำไงนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็น อะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วยแล้วก็น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ ไข่นะคะ1ใบที่หน่อยทำหน่อยจะเอา ไข่ขาวออกนะคะเหลือไว้แต่ไข่แดงนะคะแค่ใบเดียวพอเพราะว่าหน่อยทำไม่เยอะนะคะสำหรับอาหารเที่ยงของลูกวันนี้ก็คือทำแค่นี้ทานแค่แบบว่ามื้อเดียวแล้วก็ไม่ต้องเก็บนะคะไม่ต้องเหลือเก็บ ก็เลยใช้ไข่แค่ใบเดียว แล้วก็จะเอาหอมแขกนะคะสับลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอม เสร็จแล้วหน่อยก็จะเอาไส้กรอกลงไปผัดนะคะ นำลงไปผัดด้วยจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะคะ หน่อยก็จะใส่ พริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ รอให้ไส้กรอกเราสุกนะคะ เราถึงจะ ใส่ครีมลงไปนะคะ pasta นี้เราต้มเสร็จนะคะ เราก็รอ ซอสเราเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำลงไปผัดด้วยกันนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ครีมของเรานะคะ ลงไปประมาณ250ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ใส่ไม่ถึงด้วยซ้ำ ใส่ รสดีลงไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวรอให้ น้ำเขาเดือดแล้วหน่อยเราถึงจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไฟเฮิร์บลงไปนิดนึงนะคะ